Hello สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมบอสณัฐพัฒน์จากเพจณัฐพัฒน์เพจท่องเที่ยวเพจเดินทางและไลฟ์สไตล์นะฮะวันนี้เราอยู่กับนินิว วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะฮะเราเลยนัดมา ทำอะไรกินกันหน่อยไม่ได้ไปแคมป์ไม่ได้ไปไหนลองหาพื้นที่ใกล้ๆบ้านดูที่แบบบรรยากาศดีๆที่มันน่าจะแคมป์ได้เนาะแล้วก็มาเจอกันตรงนี้ฮะทุกคนที่แบบเฮ้ยน่าแคมป์ได้มึงดูบรรยากาศแล้วเป็นไงนินิวตรงนี้
ดีมาก เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด แล้วก็แต่ใจจริงมันก็ปีใหม่อะเนอะมันเราก็ต้องอยากไปไหนปะเออก็เลยหาที่แบบใกล้ๆบ้าน
ใช่ครับแล้วก็ได้ที่ตรงนี้ทุกคนคลองประปา ไปฮะวันนี้เราทำอะไรกินกัน ได้มีคนตก อากาศเฟรช
ดีมาก
ไปเดี๋ยวเราเอาเสบียงของเราออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดแคมป์กันตรงนี้นิดแคมป์เล็กๆเป็นแค่แคมป์ทำอาหารทานกันไปครับ
Mini camping
ฮะแคม ปิ้ง
mini camping
ใช่
mini cooking
ไป
มันดีอะไรขนาดนี้
นี่ตอนนี้ก็แสงเย็นแล้วทุกคนดูดิ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะเดี๋ยววันนี้ในเมนูอาหารของเราเราก็จะมีอะไรบ้างวันนี้นิว
ก็จะมีปลา
ปลาแซลมอนแล้วก็เนื้อนะครับเดี๋ยวเราจะเอามา
นี่
ทอดย่างกัน
เฟรนช์ฟรายซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เป็นไฟ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยแล้วกันทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวลืมไปในคลิปนี้นะฮะเรามีสปอนเซอร์นี่ ซอส BKC ซอสน้องใหม่ในท้องตลาดเลยนะฮะก็ซอส BKC เนี่ยเขาเป็นซอสยี่ห้อใหม่ที่เพิ่งวางจำหน่ายในฟู้ดแลนด์และกูเม่มาร์เก็ตนะครับมีด้วยกัน3รสเริ่มจากนี่แล้วกัน ketchup นะครับซอสมะเขือเทศที่ผมลองทานดูแล้วมะเขือเทศเขาเข้มข้นมากเลยอ่ะแล้วก็อันนี้ซอสไข่เจียวนะครับซอสไข่เจียวเนี่ยก็จะมีความหอมพริกแต่ก็จะมีความหวานส่วนอันนี้ครับซอสกระทะร้อนอันนี้เขาบอกว่าสูตรแท้ดั้งเดิมศรีราชานะครับมันจะเป็นสไตล์แบบเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดจัดจ้านและรสชาติจัดจ้านแล้วก็ทั้ง3อย่างเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่เจือสีจะบอกว่าพกพาโคตรง่ายในทริปจักรยานนะทุกคนถ้าใครติดตามทริปจักรยานที่กำลังจะโพสต์ไม่รู้อีกกี่เดือนอ่ะผมก็ได้พกซอส BKC ไปด้วยบอกเลยผมยัดลงกระเป๋าอ่ะบีบยังไงมันก็ไม่ระเบิดออกมาทุกคนปกติถ้า ซอสที่ตัวล็อกตัวนี้ไม่ดีมันอาจจะระเบิดออกมาได้นะครับแต่ตัวนี้คือมันไม่ระเบิดว่ะผมลองยัดดูแล้วอ่ะยัดลงกระเป๋าแน่นๆเลยกระเป๋าสองข้างของจักรยานทัวริงผมอ่ะไม่ระเบิดแล้วข้างในเนี่ยฮะ control ได้เนี่ยเห็นว่าไม่หยดออกมาบีบถึงจะหยด เพราะว่าเขามีตัวซิลิโคนอ่ะทุกคนที่ปิดตรงนี้อยู่ไม่ให้อากาศเข้าไปทำให้รสชาติมันเสียแล้วก็สามารถ control ได้คือหยุดบีบคือมันหยุดแล้วก็สามารถใช้ได้จนหลอดไม่ต้องแบบถ้าเป็นขวดแก้วมันทั้งหนักนะฮะแล้วก็เวลาจะเทมึงเคยว่านี้นิวแม่งต้องเขย่าอย่างเงี้ยทุกคนเคยไหมฮะต้องเขย่าอย่างเงี้ยมันถึงจะออกโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราทอดเนื้อทอดปลากันเลยดีกว่า เย็ดนี่เป็นครั้งแรกที่แคมป์เราดูดีขนาดแบบมีปลาแซลมอนแล้วอะ <laughs>
ทุกที่เป็นปลาอะไรคะ
ทุกทีเหรอไม่มีปลาครับมีแต่หมูกับไก่ นี่เสร็จแล้วทุกคน มาลองซอสกันดีกว่าเดี๋ยวเราลองกินกับซอสกันดู เราลอง3ซอสก่อนดีกว่ามา
ลองกินซอสเปล่าๆอ่ะ
ketchup ทุกคน เราเริ่มด้วยซอส ketchup ดีกว่า มาของนี่นิว
แต่แดน
ดูนะ มันมีนวัตกรรมที่แบบ
ก็คือล็อกใช่ไหม
ใช่มันล็อกเอาไว้ปื๊ด
สมมติว่ากดบีบปุ๊บ
หยุดบีบปื๊ดบีบเอ้ยพุ่งอะไรงี้
อ๋อถ้าเป็นทั่วไปก็คือกดบีบมันก็จะไหล
ไหล ใช่แล้วจะหยุดก็ต่อเมื่อแบบหยุดกดแล้วก็หงายขึ้นนิดนึงแต่นี้คือแบบได้เลย
ไม่ต้องกังวล
ใช่แล้ว ketchup ของเขาเข้มข้นทุกคน กูลองกับปลาแซลมอนนะน้องแซลมอนนี่ แซลมอนจิ้ม ketchup นิดนึง
เปล่าๆอ่ะ
น้องเปล่าๆอันนี้ซอสกระทะร้อนเขาบอกว่า เป็นซอสเผ็ดสไตล์ศรีราชา ปื๊ดนะ
อืม
กูชอบตรงเนี้ย
แต่ว่าตอนมะเขือมันจะมีความหนืดๆกว่า
มะเขือคือมันจะเข้มข้น ketchup อันนี้เป็นไง
กระทะร้อนเนี่ยหมายถึงกินกับอะไร กินกับของร้อนๆเหรอ
อย่างที่เขาบอกนะเขาบอกว่าซอสกระทะร้อนเนี่ยกินกับเมนูทอดแล้วพวกกระทะร้อนในพวกแบบเนี่ยหมูกระทะอะไรพวกเนี้ย
อืม
หรือว่าจะเป็นเมนูย่างก็นี่เนื้อย่าง
ขอลองชิมปลา
คือคำว่ากระทะร้อนอ่ะมันจะมี ความพิเศษคือมันจะเปรี้ยวนำเดี๋ยวนี้นิวลองชิมอันนี้เป็นซอสไข่เจียวนะครับที่เขาเคลมมาว่าให้กินกับไข่เจียวได้แล้วมันจะอร่อยอะไรอย่างงี้ ปื๊ด
อันนี้มีความหนืดๆเหมือนกับซอสมะเขือ
แต่หนืดน้อยกว่า
อันนี้อร่อยนะซอสไข่เจียวเนี่ย
อันนี้เป็นไงหวานนำไหม
หวานนำ
หวานนำแล้วอันเนี้ย
อันนี้จะเผ็ดเผ็ด
อันนี้จะเผ็ดนำแล้วได้กลิ่นพริก
เผ็ด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนิดนึง แซ่บซ่า
อะไรประมาณนั้น
แต่ว่าอีกกินกับไข่คือเป็นคนปกติเป็นคนชอบหวานไงก็เลยรู้สึกว่า <laughs> อันนี้อร่อย
ซอสไข่เจียวอร่อย
ชอบซอสมะเขือมากเลยอ่ะ
ทำไมวะ
ไม่รู้เป็นคนไม่กินเผ็ดไงแล้วชอบกินหวานๆ แล้วมันก็มีความเปรี้ยวๆอร่อย
ไอ้ตังมึงกินซอสอย่างเดียวนะ ปลากูกิน
อะไรนะ
กินซอสแค่อย่างเดียวไงซอสอร่อยเดี๋ยวปลาที่เหลือเนี่ยกูกินเอง
ก็เนี่ยก็กินซอส ไม่เอามันก็ต้องกินคู่กันเซ่ นี่ชอบ
นี่ เมนูต่อมาโบโลน่าทุกคน ปิดแก๊สก่อนแก๊สหมด
เป็นมดที่อยู่แถวนี้
วะกินดีอยู่ดีว่ะทริปเนี้ย ปกติเราไม่ค่อยดีขนาดนี้นะ
เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนไงแถวบ้าน
<laughs> ใช่ ไม่ต้องเสียตังค่าน้ำมันแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่กูรู้สึกดีมากเลยนะที่กูแบบได้กลับบ้านมาพักปั่นสักพักหนึ่งอะ
ปั่นไปแล้วทั้งหมดกี่เดือน
ตอนนี้เหรอปั่นไปทั้งหมดเนี่ยถ้านับวันนี้ด้วยนะ ก็42วันละ วันนี้วันที่42ของทริปอีกคนอื่นเขาก็ยังปั่นกันต่อทุกคน แต่ผมเนี่ยแวบกลับมา พักแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าสรวนไปหมด
ไม่อู้ไม่ใช่อะไร <laughs> ก็คือปล่อยให้คนอื่นลำบากไป
ไม่ลำบากปั่นจักรยานเอาจริงไหมทุกคนไม่ลำบากเลยนะสนุกด้วยได้ประสบการณ์ใหม่ใช่นอนฟรีใช้เงินน้อยนะมึงเดือนหนึ่งกูหมดไม่ถึงหมื่นเลยอะ
พูดดูเฮีย
Hello สวัสดีครับทุกคนอันนี้เป็น EP พิเศษนะครับที่จะมาก่อนทุกๆคลิปที่จะโพสต์ลงบนช่อง YouTube นัตพัฒน์และเพจนัตพัฒน์เพจท่องเที่ยวเพจเดินทางและไลฟ์สไตล์นะครับก็ในคลิปนี้เราปั่นจักรยานมาถึงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญแล้วนอนกันกลางนาเลยเช้าวันนี้เรามีเชฟวังฮะที่จะทำไข่เจียวให้เราทานกันเมนูง่ายๆแบบเวลามาแคมป์เนาะ ง่ายๆเลยนี่ วังจะทำให้เรา นี่เรามาแคมป์ซอส BKC เดี๋ยวอันนี้ลองแบบ ซอสไข่เจียว
เฮ้ยคุณเผื่อผมด้วยดิ
เดี๋ยวกดอะไรนะ
เผื่อผมด้วยดิ เหลือให้ผม
เจียวอีกนี่ไข่เหลืองหนองใบเนี่ย
เปล่าข้าวอ่ะมีแค่นั้นอ่ะ
อ๋อหุงอีกหุงเพิ่ม คลิปนี้ถ้าไม่ผิดอะไรถ้าไม่มีการคาดการณ์ผิดก็น่าจะ อัพวันที่31ธันวาคมพอดีนะทุกคนก็ยังไง สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีหน้าแล้วกันอวยพรใครเราจะพูดถึงความสุขกันเป็นหลักวะ
ก็อยากให้มีความสุข
แต่เวลากูอวยพรใครก็แล้วแต่กูจะอวยพรว่าเฮ้ยขอให้มีความสุขนะกูรู้สึกว่าแม่งเป็นสิ่งเบ็ดเสร็จของทุกอย่างในชีวิตแล้วอะ นี่นิว
ไม่ต้องอะไรมากก็ได้แต่แค่มีความสุข
ถ้าเรามีความสุขในจุดนั้นของชีวิตอะไม่ว่าจะรวยล้นฟ้าหรืออะไรมันก็
หรือไม่รวยมาก
แต่ถ้ารวยกูขอให้รวยเวลาแล้วกัน
รวยอะไรนะ
รวยเวลา
จะได้มีเวลาทำอะไรเยอะ
ใช่ มึงคิดดูคนแม่งรวยมีเงินเป็นร้อยล้าน เวลาเจอนักท่องเที่ยว เขาจะชอบบอกว่าอยากไปเที่ยวมั่งจังแต่ไม่มีเวลาเลยอะแต่มึงรวยชิบหายเลยนะ
ๆแต่ไม่มีเวลาเพราะว่าทำงานอย่างเดียวเลย
ทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ย
แต่ก็มีอีกนะรวยเวลานะแต่ไม่มีเงิน <laughs> รวยมากคือแบบรวยมากแบบมีเวลาเยอะมากแต่ไม่มีเงินก็อยู่บ้าน
<laughs> ไม่ไกลไม่ไกลอยู่แถวนี้แหละกูนี่ไง
<laughs> กูเนี่ยแหละรวยมากเวลา
กูสองคนเนี่ย
แต่ไม่มีเงิน
นี่นิวทำงานอาทิตย์ละ3 วันเลิศนะเว้ย
เลิศมาก
แต่
แต่ไม่มีเงิน
<laughs> มึงอะต้องหาอะไรทำเพิ่มแหละกูว่า
<laughs> ขาย ก็ว่างๆก็ขายของ
ขายของ อ๋อมึงไม่ตบให้กูหน่อยเหรอ
ไม่ก็ขายของไง <laughs> ไม่อยากดึงไปจุดนั้นเดี๋ยวคนจะคิดว่าเป็นแบบนั้น
<laughs> ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
กูหรือมึงกูหรือมึง
<laughs> บ้าบอก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแฟนเพจนัตพัฒน์ยังไงก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะเพราะว่าใครแชร์ใครติดแฮชแท็กอันนี้นะฮะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็แชร์แล้วก็เข้าไปกดไลค์เพจ BKC Thai Cuisine นะครับเพจของซอส BKC นี่แหละทุกคน ไปกดไลค์กันนะครับลุ้นรับ gift set ซอส BKC ทั้ง 3รสเลยรสกระทะร้อนซอสไข่เจียวแล้วก็ ketchup นะครับ30 รางวัลนะทุกคนใครแชร์อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีใน 30 คนก็ได้ยังไงในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมไปซื้อมากินกันนะ BKC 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 อันไหนอร่อยสุด
ซอสมะเขือเทศ
ของผมนี่เลยซอสไข่เจียวแต่เอาจริงๆอะอร่อยทั้ง3แบบอะแหละอร่อยทั้ง3 รสแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
ลองไปซื้อมากินกันนะครับซื้อได้ที่ Gourmet Market และ ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา